ครับสวัสดีคลิปครับผมผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ปอนรถไถสุขุทุกคนนะครับ ครับวันนี้สิมาแนะนำสองไม้ครับผมเป็นสองของไอ้ตอต่อมนะครับ แต่ก่อนสองเพิ่นตอต้อมแท็กเตอร์นะครับมันปิดการมองเห็นนะครับผม เลยเพิ่นสิเปิดสองไม้เพิ่นเป็นตอต้อมรถไถนะครับมันยังหาง่ายพี่น้อง มันยังสิขึ้นฟีดนะครับ ไหนมารวมงานกันอีกครับตัวนี้เป็นคูนที่ปลูกบ้านนะครับผม เหมาไว้ที่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ก็เหลือแต่ตัดตีนแล้วก็ขึ้นแต่งนาล้างงานก็สิแล้วแล้วครับผม ส่วนของผมก็ป่านขึ้นหนทางครับ หนทางลงไปหน้านะครับ เปิดส่องไม้พี่น้องมาผมก็เลยมาเปิดคลิปแนะนำส่องเรานะครับ ต่อต้อมรถไถนะครับผม ดินแข็งแน่พี่น้องแถวนี้มันบ่คือเขตบ้านผมนะครับเขตกุดขปุ่นนะครับผมดินแข็งเหมาเท่าไรก็ได้ครับ ว่าเท่าไรเขาเจ้าก็ให้เฮ็ดนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดยากนะครับผมรถหน่อยนี่คือสิเบิดสิทธิ์นะครับกะเพราเดียว ส่วนบ้านผมส่วนมากเป็นดินทรายนะครับเหมาแพงบ่ค่อยได้ครับมันเฮ็ดแล้วไว้นะครับ อยู่ทางนี้ดินมันแข็งนะพี่น้องว่าเท่าไรมันก็คือนะครับเหมาจักบาทก็คือนะครับผม แต่ว่ามันต้องไถซะก่อนแล้วก็ยังดันนะครับ แต่ถ้ารถหน่อยนี่ไถก็สิบ่ลงนะครับผม ถ้ามันเฮ็ดได้ก็ใส่เวลานะครับโดนครับ เนื้อที่ที่เอาดินขึ้นนี่ก็ประมาณงานกว่าๆเกือบสองงานนะครับผม เอาดินจากให้หน้าให้เดียวนี่ครับถึง เดี๋ยวพายางกับเมืองครับ เปิดส่องไม้เพื่อนครับพี่น้อง จะได้กับฝาก เอฟ ซี พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฟังไทยฟังลาวกดติดตามส่องเพื่อนให้ได้เด้อครับ ส่องเพื่อน ส่องไม้เพื่อนชื่อว่าตอต้อมรถไถนะครับผม ตอต้อมรถไถซื่อๆครับ สั้นๆเลยครับผมมันยังหาง่ายครับ เพราะว่าส่องเก่าเพื่อนนี่มันปิดการมองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็สิได้ให้เมืองบ่โดนนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาครับมันบ่มีคนถ่ายให้นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลบ้านนะครับ หาคนถ่ายยากครับเพื่อนน้องก็บ่จักผู้ใดครับแถวนี้ เดี๋ยวพาไป ให้เพิ่นบอกติดตามสองเพิ่นนะครับ ตั้งให้เพิ่นใหม่พี่น้องเพิ่นสิไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ ตัวเก่าเพิ่นมันอีเมลมันเป็นหยังไงนะครับปิดการมองเห็นนะครับหาบ่ค่อยพอนะครับ คนติดตาม พ่อก็ได้แปดเก้าคนมาครับ สิเปิดส่องไม้แม่นบ่ครับ
ครับผมครับผม
เอาเป็นต่อต้อมรถไถนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝากติดตามมาเลยครับ
ครับ
ก็ได้
มาแนะนำส่องให้เรานะครับเพชรคู่กันนี่นะพี่น้อง จากกันเบิดครับไอ้หนุ่มเวียดดงเวียดแดงพวกนี้ แต่เรานี่สิเป็นอ้ายหมูนะครับพวกไอ้หนุ่มเวียดแดงเป็นน้องผมอีกปีหนึ่ง เสียเบียกับน้องผมปีหนึ่งครับมีเฮียตินะครับไอ้หนุ่มเวียดดำมันพร้อมกัน เฮ็ดคู่กันมาเนี่ยครับผมครับ เสียเบียร์อุบลแล้วก็ ผมนี่นะครับ ปอนรถไถนี่ก็ส่วนมากให้เสียเบียร์ถ่ายให้ แล้วก็ให้เพื่อนฝาก เอฟ ซี เพื่อนติดตามให้กันล่ะครับ ดึงกันลงไปลงมาครับเฮ็ดบ่ได้เมืองให้พี่น้องเมืองเรียนซื่อๆล่ะครับบ่ได้ว่า เจตนาอยากดังหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับ บ่ได้ซีเรียสนะครับว่าสิได้เงินบ่ได้นะครับเพราะว่าก็เฮ็ดไทยให้พ่อแม่พี่น้องเมืองการเฮ็ดงานของรถไถ รถเกี่ยวเฮานี่ล่ะครับ ครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองเพิ่นนี่นะครับผมถึงสองผมสองเพิ่นแล้วครับ บ่ว่าแต่สิเป็นภูเขาเมืองเก่าเขาเมืองใหม่นะครับฝากให้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิถ่ายการเฮ็ดงานให้เมืองเรื่อยๆครับ มีทั้งเขาป่าเขาดงปรับให้ปรับหน้าถมสานะครับรับเบิดรับจบครับ ตัวจังหวัดอุบลนะครับผมถามีเอื้อนใส่บริการได้นะครับผมทีมงานหจกร้อยไทยเฮา มักสีฟ้าหรือสีส้มหรือสีเขียวมีให้เลือกครับ เผ่าเดียวสองเผ่า มักเมืองแบบใดขอมาครับเดี๋ยวจะจัดให้ ครับฝากสองไม้พระนำนะครับผม ต่อต้อมรถไถครับ ตะกี้สองเก่ามันต่อต้อมแท็กเตอร์มันปิดการมองเห็นนะครับ ครับจะไหนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สิได้อัดดินขึ้น หนทางให้เพื่อนนะครับเดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ